ระหว่างนี้เมื่อวานนี้ร้อนแรงจริงๆ คือมุมหนึ่งนะ ท่านผู้ชมมันมีสองมุมเรื่องนี้ เข้าใจว่าคุณเศรษฐานี้ถ้าจะวิเคราะห์กันนะ คงไปรู้อะไรว่า คุณวิษณุ เกี่ยวข้องอยู่กับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพราะว่าสมัยเป็นรองนายกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็กำกับดูแลสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็กลั่นกรองทั้งหมดเลยน้องไบรท์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อกฎหมายตรงไหนอย่างไรสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ยสำคัญมาก คนละองค์กรกับสำนักงานเลขาธิการนายกนะ
ค่ะ
สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี นักกฎหมายสำคัญของประเทศนี้อาจารย์วิษณุเคยเป็นเลขาครม.
อืม
ก็คือหน่วยงานนี้
ค่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์วโนก็เคยเป็นเลขาครม.
ค่ะ
น้องไบรท์นี่ยกให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้น เห็นว่า มีหน้าที่กลั่นกรองเรื่องต่างๆของครม.เลย พูดกันตรงๆหลายคนก็ต้องวิเคราะห์ ไอ้ที่มีความเสี่ยงผิดพลาดทั้งหลาย อาจจะเนื่องมาจากกรณี ทำให้ยังเกิดคำถามที่ไปยื่นตีความกัน เรื่อง คำถามที่ถามกฤษฎีกา
ค่ะ
ที่คุณสมชายแสวงการบอกตั้งใจถามไม่ครบหรือเปล่า
อืม มันจะมีมาตรา
ใช่ไหม นอกจากถามเรื่องคำพิพากษากับคำสั่งศาล ไม่ถามไปในวงเล็บอื่นเหมือนกับถามจำเพาะเจาะจงเฉพาะในส่วนของ
คุณสมบัติว่าขาดคุณสมบัติไหม
คุณสมบัติ แต่ไม่ถามเกี่ยวกับวงเล็บอื่นที่เกี่ยวข้องกับความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
หรือไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง มันมีวงเล็บ4วงเล็บ5เนี่ยค่ะ
เนี่ยอันนี้เนี่ย คือไม่ได้ถามวงเล็บสองอันนี้หรือไม่ถามทั้งมาตราแต่ไปถามวงเล็บเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งศาลคำพิพากษาของศาล
ค่ะ ใช่
เรื่องพ้นกำหนด10 ปีอะไรนั้นน่ะ
ค่ะ
แล้วเลขากฤษฎีกาวันก่อนก็บอกเฉยเลย หรือแม้กระทั่งหนังสือตอบก็ยังตอบกลับมาแบบตรง ตอบเฉพาะที่ถามนะ
ใช่
และทั้งหมดคำตอบที่ตอบกลับมาจากกฤษฎีกาในหนังสือก็คือเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัย คือถ้ากฤษฎีกาตอบมาอย่างนั้น ใครเห็นหนังสือตอบก็อยากยื่นน้องไบรท์
อืม
เอาไปดูหนังสือตอบสิ หนังสือตอบตอนท้าย จะเห็นเลย ถ้าขึ้นมาให้ดูเนี่ย ใครเห็นหนังสือตอบกฤษฎีกามา เห็นก็อยากถาม
ค่ะ
คือบอกเลยเป็นอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชม
อืม
นี่ก็อาจจะเป็นที่มาที่ไปหรือไม่ประการใดประการหนึ่งนะ และอาจารย์วิษณุ มือกฎหมายเนี่ยเขาจะกำกับดูแลทั้งหมดเลย สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี สำนักงานกฤษฎีกาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยกกันขึ้นมาเป็นตัวอย่าง แต่ความจริงเมื่อวานนี้วกกลับไป นอกจากคุณเศรษฐาบอกแต่เพียงว่าให้รอหนังสือกำลังร่างอยู่ แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ไม่กลัววางยาหรอกถ้ากลัวก็คงจะไม่ตั้ง
ค่ะ
ที่นักข่าวถาม ยังพูดไปถึงประเด็นนักข่าวถามว่ามีเสียงล่ำเสียงลือว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
อยู่เบื้องหลังกลุ่ม 40 สว ที่ไปยื่นเรื่องร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะ คือท่านนายกเศรษฐาท่านก็บอกว่าก็ได้อ่านข่าวมาบ้างแต่ว่าอย่าไปพาดพิงท่านเลยดีกว่า
ร่วมรัฐบาลกันอยู่ด้วยกัน
พลังประชารัฐก็ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วผมก็ทำงานร่วมกับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณท่านรองนายกและรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติก็ทำงานโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรกันอย่าไปกล่าวโทษท่านโดยไม่มีหลักฐานเลยดีกว่าตอนนี้เรื่องมันก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วผมก็มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลและชี้แจงต่อศาลใน15วัน
ผมก็ได้อ่านข่าวมานะครับว่ามีการพาดพิงกันไปแต่ผมว่าเรื่องนี้อย่าไปพาดพิงถึงท่านดีกว่า นะครับเพราะว่า พรรค พลังประชารัฐเองก็ร่วมอยู่กับรัฐบาลเราอยู่แล้ว นะครับผมเองผมก็ทำงานร่วมกับท่าน พัชรวาทได้ โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน นะครับผมว่าอย่าไปกล่าวโทษท่านโดยไม่มีหลักฐานอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับเรื่องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วครับตอนผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องรวบรวมข้อมูลแล้วก็ชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน15วัน นะครับตรงนี้ก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมดีกว่านะครับไม่อยากจะไป กระทบกระทั่งอะไรนะครับเรื่องเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับต่างคนก็มีหน้าที่ต้องทำงานกันไป
นี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้ไปถึงประเด็นนั้นถูกไหม
ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าคุณเศรษฐาก็บอกไม่ต้องคิด อย่าไปพาดพิงท่านดีกว่าอย่าไปกล่าวโทษ เอาเป็นว่าก็ชี้แจง อาจนี้เรากลับมา ประเด็นอย่างที่ว่าไปก็คือตอนนี้เนี่ย ยุคนี้มันเป็นยุค digital footprint เมื่อก่อนก็จะมีพูดอะไรไว้แต่มันใช้ความจำหรือไปหยิบเอาหน้าหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ต้องไปเอาตามห้องสมุดมาเคยพูดอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงโพสต์เองอะไรเองท่านผู้ชมฮะอย่าว่าแต่จะให้สัมภาษณ์ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นแต่ถ้ามองอย่างที่ว่านะ ว่า กรณี เพื่อไทยเนี่ยเมื่อตัดสินใจร่วมกับอีกขั้วหนึ่งซึ่งเป็นรัฐบาลเดิม ก่อนหน้าก็โดนเรื่องกรณี ไปนั่งชนช็อกมิ้ลค์กับคุณอนุทิน
อืม
ที่พรรค
ค่ะ
จำได้ไหม
ได้ค่ะ
พรรคภูมิใจไทย ก็จะมี digital footprint ทันทีตอนนั้นจำได้ไหมขึ้นมาเลย ไล่หนูตีงูเห่า ไหน จะไปร่วมกับเขาได้ยังไงนี่ไปไล่หนูตีงูเห่าอยู่จำได้ไหม โดนมาดอกหนึ่ง ต่อมา ร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐและก็รวมไทยสร้างชาติ เอาคำพูดใคร
คุณ
ทั้งคุณเศรษฐาทั้งคุณอุ๊งอิ๊งแต่คนจะจำคุณอุ๊งอิ๊งเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะขึ้นเวทีโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ปิดสวิตช์อะไรนะ
สวปิดสวิตช์3ป
ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3ป นั่นก็แปลว่าเงื่อนไขก็คือแลนด์สไลด์เลยเราจะปิดสวิตช์ ปรากฏ กลายเป็นว่าต้องไปง้อสว แล้วก็ไม่ได้ปิดสวิตช์เพราะก็ต้องร่วมรัฐบาลกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐแม้จะพยายามบอกว่าก็ไม่มีทั้งสองคุณลุงนะ อันนั้นก็ว่ากันไปและล่าสุดเมื่อวาน อันเนื่องมาจากการไปเชิญอาจารย์วิษณุมาผลที่ตามมา digital footprint ไม่รู้ใครไปเริ่มอ่ะ ก็คือตอนนั้นณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก่อนเลย อันเนื่องมาจากคำพูดอาจารย์วิษณุเนี่ยเราทบทวนกันสักทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือคุณวิษณุเคยพูดไว้เมื่อวันที่ 3 พฤษภาปี 66 ค่ะ เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ประโยคของอาจารย์วิษณุก็คือนี่ โดยมากรัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นไม่ควรตั้ง แต่ถ้าหนีไม่พ้นแล้วจำเป็นต้องตั้ง ก็จะเป็นเสียงข้างน้อยอยู่ไม่กี่วัน และจะเป็นเสียงข้างมากขึ้นมาเอง นี่คือโค้ดคำพูดของอาจารย์วิษณุมาแล้วคุณณัฐวุฒิก็เขียนข้อความ
ก็แปลว่าอาจารย์วิษณุได้ให้สัมภาษณ์
ใช่ใบจำด้วยมีเสียงด้วยนะคะ มีเสียงสัมภาษณ์ด้วย
เอาไว้แล้วคุณณัฐวุฒิแคปเอาข้อความนี้มาโพสต์
ค่ะ แล้วก็เขียนประกอบว่าเขาเตรียมเล่นแบบนี้แน่
ทวิต
แค่คิดก็อัปยศแล้ว
แล้ว
ในเวลาต่อมาค่ะ คุณเศรษฐาทวีสิน ซึ่งณเวลานั้นท่านเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ก็รีโพสต์ข้อความของคุณณัฐวุฒินะคะซึ่งก็จะมีทั้งข้อความที่คุณณัฐวุฒิเขียนไว้ แล้วก็คำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุ แล้วคุณเศรษฐาก็เขียนสั้นๆว่าไม่มียางอาย
นี่เท่านั้นแหละเมื่อวาน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
แฮชแท็กไม่มียางอาย
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์จริงๆท่านผู้ชม แล้วก็ปรากฏว่าในพจนานุกรม ยางอายต้องไร รู้ใช่ไหม
พี่ยุทธเอาเลยค่ะพี่ยุทธ
อาจารย์กาญจนาน้อย
เอาเลยค่ะ
อาจารย์กาญจนาครับ น้องใบค่ะ
มันจะดีเหรอคะ
อาจารย์กาญจนา สวัสดีท่านผู้ชม ภาษาไทยคำละวันวันนี้เสนอคำว่า ยางอายลองสิ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ภาษาไทยคำละวันวันนี้ขอเสนอคำว่า ยางอาย ยางอายเป็นคำนาม มีความหมายว่าความกระดาก ความละอายใจ มักใช้ในประโยคปฏิเสธว่าไม่มียางอาย สวัสดีค่ะ
สั้นไปไหม
พี่ยุทธต้องยกตัวอย่างประโยคค่ะ
มันต้องมียกตัวอย่างนะ
พี่ยุทธยกตัวอย่าง
ปกติรายการนี้เขาต้องมียกตัวอย่าง
พี่ยุทธยกตัวอย่างประโยค
ไม่หรอก แล้วบังเอิญจริงๆมักจะใช้ในประโยคปฏิเสธ
ว่าไม่มียางอาย
คือคำว่ายางอายเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้
ยางอายเฉยๆอะค่ะ
ใช่ไหม มักจะใช้ในประโยคปฏิเสธว่า
ไม่มียางอาย
แล้วก็กลายเป็นประเด็นแฮชแท็กอย่างที่ว่า สวัสดีท่านผู้ชม ยกตัวอย่างเช่นไม่ดีกว่า นึกไม่ออก ท่านผู้ชมลองมาเขียนมาสิยกตัวอย่างอะไร มันต้องยกตัวอย่างให้มันสละสลวยนะถ้าจะเป็นรายการเนี่ยน้องไบร์ท ฮะ
ไม่กล้ายกตัวอย่าง
ทำไมเหรอ นี่เป็นรายการภาษาไทยนะ
คำละวัน
ใช่ มันฮอตจริงๆแต่ผมจะบอกมันก็แล้วแต่ถ้าอย่างคุณภูมิธรรมเนี่ยคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้บอกว่ายังไง คุณภูมิธรรมนี่บอกเลยว่า มันไม่มีแล้วไอ้ที่จะมาแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ใช่ค่ะ คือนายกท่านเคยประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าใครมีข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศท่านพร้อมรับฟังค่ะแล้วณตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยใครที่เป็นประโยชน์หรือมีสิ่งดีๆเนี่ยควรรับฟังในเมื่อเราไม่ได้คิดว่าจะไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรกันแล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
ไม่ใช่ นั่น ก่อนจะไปฟัง คุณภูมิธรรมนี่ก็โดน digital footprint อีกเหมือนกัน
เพราะ
คือหลังจากท่านนายกเศรษฐา ก็เป็นคุณภูมิธรรมนี่แหละที่ต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จากโพสต์เดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะก็คือรีทวีตข้อความของคุณเศรษฐาอีกทีนึง
มาเป็นลูกโซ่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะซึ่งในทวีตของคุณเศรษฐาก็จะมีทั้งของคุณณัฐวุฒิแล้วก็มีคำพูดอาจารย์วิษณุใช่ไหมคะ
ใช่คือมาเป็นพวงเลย
ค่ะ
คุณภูมิธรรมขนาดนั้นเป็นแกนนำพรรคเพื่อไทย
ก็รีทวีตและเขียนข้อความต่อว่า ไม่มียางอายจริงครับ
confirm แล้ว
ยุคเงินเหนือสิ่งอื่นใดช่างกล้าพูดถึงสิ่งที่ไม่อยู่ในหลักการประชาธิปไตยอย่างไม่อายปาก แล้วก็บอกท่านรองกล้ามากพูดถึงสิ่งที่ทุกคนเคยเห็นและเชื่อว่ากล้วยยังจะสามารถฝืนมติที่ประชาชนอยากได้ อย่างนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้ว
นี่แหละได้แล้วน้องไบรท์ น้องไบรท์ เอาใหม่
ไม่เอา
แล้วยกตัวอย่างอันนี้เลย ได้แล้ว story ตัวอย่างเช่น นึกออกใช่ไหม ตัวอย่างเช่น ยุคเงินเหนือสิ่งอื่นใดประมาณนั้นน่ะ ฮะ <laughs> ไหน ท่านผู้ชม คือ สองมุม
ค่ะ
คุณสุทินบอกบริบทมันเปลี่ยนไปก็ตอนนี้เขาจับมือกันแล้ว
อืม
ทำไมอาจารย์วิษณุเหรอ เอาเป็นว่ารัฐมนตรีที่ร่วมรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก็มาจากรัฐบาลที่แล้วตั้งกี่คน
ค่ะ
หลังสุดนี่สุชาติชมกลิ่นเนี่ยท่านรัฐมนตรีสุชาติอ่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
ใช่
สมัยโน้นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นอะไร
รัฐมนตรีแรงงาน
นี่ยกตัวอย่างให้เห็นอีกสิ นี่ใคร คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ปัจจุบันเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพลังงาน
เป็นน้ำ ค่ะ
อันนี้ก็ ใช่ไหมมีอีกไหม ยกเป็นตัวอย่าง <laughs> มันก็อย่างที่ว่าฟังเสียงคุณภูมิธรรมสักหน่อยเถอะ
ไม่ทราบรายละเอียดนะผมว่าต้องรอดูความสภาพความเป็นจริงก่อนว่ามันเป็นยังไงแต่ว่า ในแง่อาจารย์วิษณุท่านก็เป็นนักกฎหมายอ่ะท่านก็ รับหน้าที่ให้กับทุกฝ่ายทุกคนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านคิดยังไงเพราะปกติท่านก็ใช้ความรู้ทางกฎหมายของท่านอย่างเดียวในการให้ความคิดความเห็นต้องไปถามว่าข้อเท็จจริงมันเป็นไงยังไม่อยากวิจารณ์ถ้ายังไม่ชัดเจนว่าข้อเท็จจริงเป็นไง
กลัวจะถูกมองไหมคะว่าท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลนี้ก็กลับไปใช้บริการอาจารย์วิษณุเหมือนอย่างที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ใช้ บริการมาตลอดหลายปี
ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับท่านนายกท่านก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่า ใครที่มีข้อคิดเห็นดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติท่านก็พร้อมที่จะคุยด้วยหมดไม่เกี่ยวกับว่าตัดสินใจจะไปใช้ตรงนั้นตรงนี้อะไรมันคนละเรื่องกัน
ภาพดูเหมือนชัดว่ายังอยู่ในระบอบประยุทธ์อยู่ด้วยอย่างเงี้ย
อย่าไปคิดเรื่องนี้มากอยู่ที่ว่าเราตั้งใจจะทำงานอะไรยังไงดีกว่าถ้าเรามัวแต่คิดว่าอยู่กับคนนั้นไม่ได้อยู่กับคนนี้ไม่ได้มันแก้ปัญหาประเทศชาติยากนะครับแต่เมื่อเราคิดว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะให้มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วเนี่ยยังไงก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าคนละเรื่องกับข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะผมยังไม่ทราบเรื่องนี้เป็นไงผมว่าคนในพรรคเพื่อไทยที่มีความรู้รอบรู้อะไรอย่างที่ว่าเนี่ยก็มีนะครับผมคิดว่ามันไม่มีใครสมบูรณ์ 100% ก็ทุกคนก็มีในระดับที่แตกต่างกันหรือเรื่องที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการจะใช้ความรู้แบบไหน ต้องไปดูว่าท่านนายกท่านต้องการยังไงจริงๆเงื่อนไขว่าจะตั้งใครไม่ตั้งใครมันมีหลายเงื่อนไขมันไม่ใช่เรื่องเงื่อนไขเรื่องความรู้ความคิดหรือเรื่องบุคคลอย่างเดียว คุณพูดเหมือนมาแล้วอะผมยังไม่ทราบว่ามาหรือยัง
มาแล้วท่านรองนายก คุณวิษณุก็บอกแล้ว ว่าท่านนายกถ้าบอกจริงๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ได้รับตำแหน่งนี้แล้วค่ะ ยอมรับว่าได้รับตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว
รอร่างรอหนังสือเป็นทางการเท่านั้นเองแหละ
ค่ะ
ท่านี้ เอ๊ะคุณสุทินคลังแสงท่านรัฐมนตรีว่าการกลาโหม เคยพูดอะไรเอาไว้ไหม เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยววันนั้น ก็คงจะไปใครไปขุดมาอีกไหม อาจจะไม่ได้พูดโดยตรงกับอาจารย์วิษณุไหม
Digital Footprint
แต่เมื่อวานนี้คุณสุทินเนี่ยบอกเลย เอาบริบทมันไม่เหมือนกันแล้วนะ
มันเป็นบริบทแต่ละช่วงตอนนั้นก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะที่สำคัญเนี่ยอะไรก็ตามที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าได้ก็ไม่ควรจะมีเงื่อนไขและท่านก็บอกทุกคนควรจะลืมเรื่องความหลังบ้าง
ลืมความหลัง
เป็นดุลพินิจท่านนายก
บอกว่าจะให้มาเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ท่านคงคิดดีของท่านแล้วล่ะ ถ้าท่านคิดก็ต้องเคารพการตัดสินใจของท่าน
ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจใช่ไหมครับสำหรับเพื่อไทยเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นรัฐบาลลุงตู่เนี่ยก็มีการเหน็บแนมกันแน่กันไหนในเรื่องของการทำหน้าที่ของอาจารย์วิษณุมาตลอด
มันก็อาจจะเป็นบริบท แต่ละช่วง บริบทตอนนั้นก็ว่ากันแบบนั้น บริบทวันนี้บรรยากาศวันนี้ มันเปลี่ยนแล้วก็ที่สำคัญ ถ้าทางใดที่เราทำให้ประเทศชาติมัน เดินหน้าได้ ดีที่สุด ก็ไม่ควรจะมีเงื่อนไขอย่างนั้นหรอก ทุกคนควรลืมเรื่องความหลังบ้าง
เราสามารถตอบแฟนคลับหรือว่าประชาชนได้ใช่ไหมคะ
ผมว่าท่านนายกท่านจะอธิบายได้ ถึงความ เหตุผลและความจำเป็น
นายกรัฐมนตรีไปฮ่องกงนะครับเมื่อวานนี้ จะอยู่ฮ่องกงวันนี้กับตอนเย็นใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะใช่
ไปร่วมในการเสวนาวงหนึ่งเกี่ยวกับการเงินการธนาคารหมายถึงคุณเศรษฐา
ใช่เวที UBS
ทีนี้เรากลับมาเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปทีละข้อระหว่างรอทางอัยการสูงสุด โฆษกเดี๋ยวจะแถลงแล้วอีกประมาณสัก 7-8 นาที ผมกลับมาเป็นสักครู่ ปิด อันนี้ต้องเริ่มเป็นคู่ปรับเลย
คุณอมรรัตน์
คุณอมรัตน์ด้วยความเคารพคุณภูมิธรรม คุณอมรัตน์เนี่ยเรียกคุณภูมิธรรมว่าไอ้อ้วนยอดมะพร้าว เพราะ เคยพูดในทำนองว่าคุณพิธา สมัยมาโหนตั้งแต่ตอนหาเสียงใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องยอดมะพร้าวอะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มาแปะอีกทีหนึ่ง คือมันไม่จบที่คุณภูมิธรรมดึงขึ้นมาใหม่ เพิ่มเติมคนนี้ คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชติประมิตรกุลซึ่งต้องยอมรับแหละว่าคู่นี้ ชาตินี้ไม่น่าจะมองกันได้แล้วอะ ระหว่างคุณอมรัตน์กับคุณภูมิธรรมมันน้องไบรท์
ค่ะ
ใช่ไหม ยังไงนะ
ค่ะ คุณเจี๊ยบอมรัตน์โพสต์บอกว่าวันนั้นไม่มียางอายวันนี้เตรียมทาบทามเนติบริกรกลับมาช่วยเหลือด้านกฎหมาย #เพื่อไทยตระบัดสัตย์
ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น ร้อนจริงๆเดี๋ยวตามกันดู เมื่อคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการว่ามีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรและมีรายงานข่าวถึงขนาดว่าแหล่งข่าวนะ ท่านนายกเศรษฐาจะให้คุณวิษณุเข้าประชุมครม.นะน้องไบรท์นะ
ในวันอังคารหน้าวันที่4มิถุนาค่ะ
แล้วจะให้เข้าต่อไปไหมอ่ะ ถ้าให้เข้าครม.นี่สำคัญมากนะเพราะอะไร ขณะโฆษกรัฐบาลยังเข้าไม่ครบเลยอ่ะ เพราะที่นั่งจำกัดจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
โฆษกเนี่ยจะมีหนึ่งโฆษกรองโฆษก รองโฆษกแต่ละท่านเนี่ยจะต้องสลับกันเข้านะ
ค่ะ
ไม่ใช่เข้าทุกคนนะ คือโฆษกเข้า รองโฆษกสัปดาห์นี้อาจจะเป็นของ พรรครวมไทยสร้างชาติสัปดาห์หน้าจะเป็นพลังประชารัฐอีกสัปดาห์จะเป็นภูมิใจไทยอย่างนี้เป็นต้นสลับนะ ไม่ได้เข้าพร้อมกันหมดนะ ถ้าเกิดรองวิษณุในฐานะที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเข้าครม.นี่ถือว่า มีบทบาทสำคัญอันใหญ่หลวง ตามกันดู ไหน digital footprint ก้าวไกลก็เยอะนะ มันยังไม่เห็นเป็นกระแสเดี๋ยวจะไปหาดูไม่เป็นไร ต่อไปใครจะพูดอะไรคิดหนักๆเลยหรือต้องมีข้อยกเว้นเวลาหาเสียงบ้างไหม เวลาหาเสียงต่อไปนี้ ใช่ไหม มันมีเรื่อง digital footprint ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะถูกตามล่า เขาเรียกว่า คำพูดในอดีตมันจะไล่ล่า
มันจะติดตัวไปตลอด
ถึงแม้ว่า ตอนที่ตั้งรัฐบาลอีกขั้วหนึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนหมดอะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ้าว